ชุมชนตลาดอัมพวา แผนที่ชุมชนตลาดอัมพวาค่ะ มีแม่น้ำตรงนี้กว้างมาก ยาวไปยันนู่นเลยค่ะ ด้านนี้อยู่บริเวณหน้าโรงพักนะคะ เป็นสถานีตำรวจภูธรอัมพวาค่ะ เรือหางยาวแล่นด้วยค่ะ แม่น้ำกว้างมากเลยค่ะ เป็นบ้านคนที่อยู่บริเวณริมน้ำนะคะ บรรยากาศริมน้ำค่ะ บางทีก็มีคนมาตกปลาด้วย ด้านนั้นก็เป็นเรือเลยค่ะ ร้านลันจวนค่ะ มีมีรูปปั้นข้างหลังน่ารักมาก ร้านลันจวนค่ะ มีแคคตัสสวยมาก ร้านรันจวนยินดีต้อนรับเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม เขตวัดนาวัง หมูกระทะจิ้มจุ่มริมเขื่อนอัมพวา ร้านที่อยู่ริมเขื่อนนะคะ มีที่นั่งสองฝั่ง สายจิ้มจุ่ม อันนี้หัวเท่าไหร่อะคะ เป็นบุฟอ๋อ เป็นชุด ชุดเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นหมูจุ่มหรือหมูกระทะจ๊ะ
หมูกระทะ
เริ่มต้นที่ร้อยหกสิบเก้าจ้ะ
อ๋อ ถ้าจิ้มจุ่มล่ะคะ ราคาเดียวกัน
เริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าจ้ะจิ้มจุ่มนะ
อ๋อ ถูกกว่า อ๋อ เป็นชุด มากี่คนก็สั่งเป็นชุดไม่ได้เป็นหัว
ใช่จ้ะ
โอเคค่ะ มีเรือมาด้วยอ่ะ อย่างเร็ว เรือหางยาวส่วนใหญ่เขาถ้าวันธรรมดาก็จะเหมาลำไปเลยอ่ะ ไปดูหิ่งห้อย ท่าเรือนาวาสมุทรนะคะ มีเช่าเหมาลำ ถ้าห้าวัดห้าร้อย เจ็ดวัดหกร้อย เก้าวัดแปดร้อย มีชมหิ่งห้อยด้วยไง